สวัสดีครับผมนะครับลุงเส้นงวดนะครับมื้อนี้นะครับ จะพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งนะครับ งัวนะครับเป็น lumpy skin นะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับพ่อพี่น้องนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโรคนี้ มันบ่ร้ายแรงนะครับ มันบ่เป็นอีกดอกนะครับนี่นะครับ ล่าสุดคลิปนี้นะครับ ผมถ่ายวันที่สามสิบเอ้ยวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่นะครับ ความรุนแรงยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้พ่อพี่น้องนะครับโปรดระวังไว้นะครับวัคซีนนะครับ ให้ฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับการ์ดจะตกนะครับ แต่ สถานการณ์ตัวนี้นะครับว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตนะครับก็เหลือแค่ แผล
มันเป็นแผลอยู่มันกูนอนทับแม่มันเป็นแผล
ไม่ว่าจะเป็นแผลกดทับนะครับแผลกดทับแผลที่เกิดจากตุ่มนะครับ นะครับก็ให้เฝ้าระวังคือเก่านะครับ ยังอันตรายเหมือนเดิมครับผม
เมื่อวานกัน หมอมาฉีดให้มันก็ฟื้นตะพุ่นเลย ตะกี้มันมาฟื้นตะเทียมันนี่แต่นอนมาเหมือนหูมาบึ้ง เออใครอยู่
ตอนนี้เหลือยืนนะครับ
กินยา
กินได้ปกติครับผม
ตกกลางแม่งวันหลายพวก
เนี่ยเดี๋ยวแมงวันเดี๋ยวแมงวันนั่นเป็นขี่ใส่แล้วเป็นนอนเนี่ย
เอาไว้ทงกับ หมานั่นเพิ่นน่ะหมูอยู่ทงมันก็ไปกัดหางจนหวนหมด
ไปกัดไปเลี้ยนะหางหมาแต่ก็
บ่กัดกินเลยแหล้ว
เอามันที่เหม็นได้บ่เนาะ
แม่น
มันมีกลิ่นเหม็น
นั่นน่ะกัดจนบ่มีหอดฟ้อยหางเลย
ครับ อันนี้แผลกดทับนะครับ
แม่น
ครับ
มันเป็นหนังแห้งๆหนังแข็งๆหมูมันเป็นหลอกมามันเป็นอย่างอ่ะมันเป็นปุ่มแบบนั้นตอนแรก
แม่นะมันเนื้อตายเดี๋ยวมันหลอกออกมาเดี๋ยวมันก็เป็นเนื้อไหม้ขึ้นมาซ่อมแซมมันเองครับ
อ๋อ
มันเป็นสะเก็ดตกออกตกออกเลยนะ
เนี่ยตัวสเก็ตเลยนะ แต่เขือคืออย่างนี้
กินได้นอนเคี้ยวเยี่ยง
เนี่ย
ตุ้ยๆ
เหี่ยวกับเหี่ยวใส่สิก็เลยได้ปีนอยู่เลย เหี่ยวใส่แล้วมันเปียกข้างใต้ครับนั่น
พริก
นอนทับเหี่ยว ขี่ก็ใครอยู่เอา ยกกันหัวร้อนได้อยู่